รถขุดคูโบต้าลุยได้ทุกงาน ใครๆก็ขับรถขุดคูโบต้า งานตักทราย งานปรับพื้นที่แคบในอาคาร งานขุดลอกวางท่อระบายน้ำ งานปรับพื้นที่แต่งสวนหย่อม งานถมดินซ่อมแซมไหลทาง รถขุดคูโบต้าคล่องตัวทำงานได้หลากหลาย ตอกย้ำความมั่นใจกับเสียงผู้ใช้งานจริง
ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะหลงไหลและติดใจในผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของคูโบต้า
ลุงมั่นใจ ถึงได้ใช้รถขุดคูโบต้า เยี่ยม
ก็ต้องขอบคุณทีมช่างคูโบต้าแม่สอดนะครับ
ออกคูโบต้าแล้วจะไม่ผิดหวัง
นึกถึงรถขุดนึกถึง เค เอ็ม คูโบต้า